นี้นะครับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยก็นัดหมายผมนะครับ ให้มาให้การเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เห็นบอกไว้เลยว่าจะนัดหลายรอบนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาให้ข้อมูลแล้วก็เลยเอาผังที่วันนั้นแถลงข่าวนะครับที่สำนักงานสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยเอามามอบให้พนักงานสอบสวนด้วยเลย โอเคครับพี่ๆนักข่าวถามได้เลยครับ
ที่มี ข้อมูลใหม่ก็คือผังที่มีการแถลงแล้วก็ของเมื่อวานนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ของเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าของที่ไปยื่นปปป.เนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าพนักงานทั้งเครือข่ายแต่ว่าที่สน.เตาปูนเนี่ยของผมเนี่ยโฟกัสเฉพาะรายบุคคลเลยก็เลยวันนี้เอาผังของเว็บ BNK นะครับแล้วที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายบิ๊กโจ๊กเปรียบเทียบกับเครือข่ายของบิ๊กต่อนะครับเอามาให้กับทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยดูแล้วเปรียบเทียบจะได้ทำงานง่ายขึ้นครับ
แล้ววันนี้ทางพนักงานสอบสวนยังติดใจประเด็นอะไรถึงต้องเรียกพี่มาให้ข้อมูลเพิ่ม
เขาไม่ได้แจ้งก่อนนะครับว่าจะมาให้เรื่องอะไรแต่เขาบอกว่าเยอะแล้วก็มีคณะกรรมการสอบสวนของทางบกน.2ด้วยวันนี้มาด้วย
พี่มองยังไงกับกรณีของพี่โจ๊กนะครับที่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอศึกสองด้านด้วยอะไรเงี้ย กับความเป็นธรรมในคดีที่คาดว่าจะมีกระบวนการช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะครับ
ก็พี่โจ๊กก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเมื่อกี้ก่อนออกมาเนี่ยก็ฟังเขาแถลงอยู่เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องวินัยเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยทราบดีเท่าไหร่อันนี้ให้ถามทางตำรวจน่าจะดีที่สุดนะครับก็ เขาเลือกนักสู้อยู่แล้วครับก็คงต้องสู้ต่อไปนะครับ
ส่วนตัวเองในเรื่องอาญาพี่กังวลไหมครับว่าจะมีกระบวนการช่วยเหลือกันอยู่เบื้องหลัง
ของบิ๊กต่อ
ใช่
ก็กังวลครับกังวลเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคดีไม่ค่อยจะเดินไปไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่ตั้งคณะอะไรมาที่จะสามารถทำคดีได้ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่รับผิดชอบน่าจะเป็นแค่บกน.2นะครับ ไม่ใช่ทาง นครบาลลงมาตั้งคณะเองเหมือนกับคดีแรกจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี้ยควรจะเอาคดีคณะพนักงานสอบสวนคดีแรกนะครับ ที่ทำอ่ะนะรองผู้บัญชาการนครบาลอะไรเนี่ยเขาทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วมันจะได้ทำง่ายขึ้นถ้าเกิดไปให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่มาทำก็ต้อง มันเริ่มใหม่หมดนะครับ
พี่ตั้มอันนี้เดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มกับพนักงานสอบสวนเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วพี่
รอบที่3แล้วครับ
รอบที่3
ครับ
ครั้งก่อนหน้านี้ที่เคยเหมือนเอาคำสอบปากคำที่เป็น คำให้การที่เป็นเอก อักษรมา มีความคืบหน้าอะไรอย่าง
ก็เดี๋ยววันนี้จะสอบถามความคืบหน้านะครับแต่เท่าที่ติดตามมาเมื่อวันก่อนที่เข้ามานะครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับของสน.เตาปูนนะครับ
ทนายครับมองว่ากระบวนการยุติธรรมมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราเข้ามาให้ถึง3 รอบแล้วป้อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันมีอะไรที่มันตอบกลับ
คือรู้สึกว่าการดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยยากมากยากเหลือเกินนะครับเหมือนกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ค่อยใช้ความร่วมมือเลยนะครับมันไม่เหมือนกับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะเป็นเว็บพนันนะครับแล้วก็เป็น ไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วกันนะครับดำเนินคดีเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันไม่มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนเจ้าที่ตำรวจสามารถไปหาหลักฐานได้เองนะครับอย่างคดีเนี้ยผมต้องหาหลักฐานให้ทุกอย่างนะครับก็ยังไม่มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเลย ก็อยากให้ผมท้อนะครับแล้วก็ให้ถอดใจเนี่ยนะครับแต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าเวลามาติดต่อทีเนี่ยท้อนะครับมาเจอตำรวจไม่ความร่วมมือเลยนะครับแล้วก็ จะมาพยายามที่จะมาเหลี่ยมใส่ผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องบอกเลยว่า พนักงานสอบสวนคนเดิมนะถ้าจะมาเหลี่ยมใส่นี่นะด่าเลยนะครับนะทำอะไรให้มันตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าไอ้ท้อมันท้อแต่ว่าผมมันไม่ถอยอยู่แล้วครับอย่างที่บอกทุกคน
มีโอกาสที่จะฟ้องพนักงานสอบสวน157ไหมครับ
มีครับถ้าเกิดว่าเจอจุดที่พนักงานสอบสวนเนี่ยทำอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะถ่วงเวลานะครับโดยการโอนสำนวนก็ดีนะครับหรือว่าไม่ทำอะไรเลยตามที่ข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยเป็นระยะเวลาที่พอสมควรแล้วคงจะต้องดำเนินการกับพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
ที่บอกว่าพนักงานสอบสวนเหลี่ยมใส่ ยังไงบ้าง
ก็คราวที่แล้วที่ผมมาสอบไงครับ ก็พยายามที่จะ พูดให้ผมเนี่ยเหมือนกับให้คดีเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของสน.เตาปูนนะครับแล้วก็จะ โอนคดีไปไอ้ที่เป็นสาระจริงๆนะครับก็ไม่ยอมจดให้ผมจนผมมาอ่านเพิ่มนะครับก็เห็นว่าไม่มีแล้วก็เลยต้องบอกให้เขาว่าเนี่ยมีการลงคำให้การเพิ่มก็ถึงจะยอมลงเพิ่มให้ คือต้อง ประมาทไม่ได้เลยครับมาที่สน.เนี่ยนะจะต้องดูทุกตัวอักษรนะครับแล้วเวลาคำถามมาแต่ละคำถามก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาถามเพื่อที่จะ ดึงสำนวนหรือถามเพื่อที่จะ เอาสำนวนไปไว้ที่อื่นหรือเปล่านะครับก็บอกว่าเหลี่ยมเยอะ
คุณตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่มีกี่คดีนะคะที่ทนายตั้มฟ้อง
ดำเนินคดีเดียวครับในเรื่องของการฟอกเงินนะครับร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินนะวันก่อนเจ้าที่ตำรวจก็มีการถามว่าจะดำเนินคดีในเรื่องของเจ้าพนักงานฟอกเงินไหมนะครับผมบอกผมเอาแค่3ข้อหาก่อนนะครับ เอาเท่านี้ก่อนให้ตำรวจเริ่มทำงานให้ผมบ้างให้ประชาชนเห็นหน่อยว่า ตำรวจเตาปูนเนี่ย ได้มีการทำงานนะครับจริงๆแล้ว คณะทำงานนะหรือชุดทำงานของเตาปูนนะครับน่าจะต้องมีการแถลงความคืบหน้าประชาชนทราบบ้างนะไม่งั้นนะประชาชนก็คิดเหมือนกับที่ผมคิดนะครับว่าไม่มีการดำเนินการอะไรเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ทาง ท่านรอง สุรเชษฐ์นะครับได้พูดถึงนายกรัฐมนตรีบอกว่านายกรัฐมนตรีโดนหลอกแต่ในการที่ทางด้านของทนายได้ส่งสัญญาณไปให้ถึงนายกตั้งหลายครั้งแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบกลับมาว่ามันจะเกี่ยวข้องกันแบบไหนอย่างไรอะไรเงี้ยทางทนายมองยังไงบ้าง
ผมเอาตัวจริงๆนะผมไม่มองว่า นายกโดนหลอกหรอก <laughs> ผมมองพี่โจ๊กกันโดนหลอก นะครับอาจจะพูดให้แบบว่าทางนายกเนี่ย มีทางออกนะครับแล้วก็ให้พี่โจ๊กเนี่ย มีการไปถอนนะครับก็คงจะเป็นคนใกล้ตัวของท่านนายกเนี่ยแหละนะครับ
นอกเหนือจากคดีทั้งหมดนะครับที่มีร้องเรียนไว้กับคณะที่เรวัตนะครับมีความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับพี่
วันนี้คณะท่านเรวัตเนี่ยท่านก็เรียกสายลับผมไปนะครับก็วันนี้จริงๆสายลับผมเขาไปหาคณะนายกแต่คณะนายกเขาน่าจะสื่อสารกันผิดพลาดนะครับแล้ววันนี้ สายลับจะต้องไปหาพี่เรวัตตอนบ่าย 3นะครับแต่ว่าก็เลยประสานให้แล้วเมื่อกี้ผมประสานว่าไปถึงตอนบ่ายโมงนะครับเขาก็จะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคนที่ประสานผมมาก็คือท่านอำนวยนะครับนิ่มมโนก็ดูแล้วจริงๆแล้วท่านก็น่าจะอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันเสร็จไวๆนะครับท่านก็มีการประสานมาตลอดว่าเรื่องนี้ท่านอยากจะเอาไอ้เครือข่ายตำรวจของสอท.นะครับหรือว่า คอมมานโดอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นเงินอะไรต่างๆเนี่ยดำเนินการเอาตำรวจไม่ดีให้ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับผมก็เลยประสานว่างั้นให้สายลับไปตอนบ่ายเลยเพราะว่าทางคณะของท่านนายกเนี่ยเขาเลื่อนไปแล้วนะครับเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้แทน
เมื่อวานที่ไปยื่น เรื่องกับปปปเพิ่มเติมเนี่ยพี่เต่าติดต่อมาบ้างไหม
ไม่ติดต่อเลยเนี่ยสงสัยจะไม่รับสายผมแล้วพี่เต่านะครับเมื่อวานเนี่ยนักข่าวบอกให้ผมโทรไปผมก็โทรไปให้นะแต่ว่าไม่รับสายแล้วก็ไม่โทรกลับ
ฝากอะไรถึงพี่เต่า
อะไรนะ
ฝากอะไรถึงพี่เต่า
ก็ฝากพี่เต่าหน่อยครับว่า ให้ action นะครับเหมือนกับที่เคยผ่านมานะครับเพราะว่า อยากให้พี่เนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะครับอย่าเป็นเหมือนกับที่คนอื่นเขาปรามาสนะครับว่าเก่งเฉพาะกับคนอื่นนะครับกับพวกเดียวกันที่กระทำความผิดเนี่ยไม่กล้าดำเนินการนะครับก็ขอให้ดำเนินการเอาให้เหมือนกันนะครับหาพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ดำเนินคดีไม่เว้นนะครับแม้แต่เป็นผู้บังคับบัญชาถ้าเกิดทำผิด
มองว่าจงใจเจตนาหลบหลีก
ต้องให้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับคือเงินเข้ามาเนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างที่ ผมมีการแถลงไปนะครับเงินเข้ามาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บัญชีณัฐพงศ์บัญชีเดียวเนี่ยมันร่วม800ล้านแล้วแต่ว่าไอ้โรงพักเนี่ยที่เรามาดำเนินคดีนะครับเราดำเนินคดีเขาเรื่องของเว็บ BNK นะครับฉะนั้นต้องมาจำแนกว่าเว็บ BNK เนี่ยมีการโอนมาเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็คงจะ เดือนละ1ล้านนะครับเราต้องมาดูว่าย้อนหลังว่าได้รับไปทั้งหมดกี่เดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยคดีที่สน.ตะปูนเนี่ยมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะไปที่ DSI หรอกนะครับแต่ว่า ไอ้คดีที่ผมดำเนินคดีในเรื่องของ18 ธุรกิจนะครับที่มันมีเงินโอนเข้าเยอะๆเลยนะครับเป็นรายเดือนเนี่ยจนบัญชีม้าบัญชีหนึ่งเนี่ยมีเงินร่วม800ล้านนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเข้าในอนาคตแต่ว่าต้องให้ปปป.เนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนเอาให้ได้ความชัดเจนก่อนนะครับ
ทนายปฏิกิริยาของผู้ที่ร้องไปนะครับดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่เราร้องมาเนี่ยครับไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยทนายมองอย่างไรหรือมองว่าเขา มองว่าเราไม่ได้ผู้ที่จะคู่ต่อสู้
ถ้าเกิดว่าจะมองว่าผมไม่มีสิทธิ์นะครับหรือว่าไม่ใช่คู่เทียบคู่ต่อสู้เนี่ยมันไม่จริงหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่มีสิทธิ์เห็นการกระทำความผิดนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษได้แต่เนื่องจากคดีเนี่ยมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับผมเลยใช้คำว่ากล่าวโทษมาตลอดนะครับแต่ถ้าผมเป็นผู้เสียหายผมมาร้องทุกข์แน่นอนแต่ว่าผลของการร้องทุกข์และกล่าวโทษเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนะครับก็คือตำรวจจะต้องดำเนินคดีตามที่ได้มีผู้กล่าวโทษหรือว่ามีผู้ร้องทุกข์เนี่ยได้มากล่าวโทษเอาไว้
อาจารย์มาแล้ววันนี้มีข้อมูลพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ยังไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมผมเอาข้อมูลที่เคยแถลงข่าวเมื่อวันก่อนนะครับเอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับจะได้ทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับพยายามทำให้ทุกอย่างและประเคนหลักฐานทุกอย่างทำทุกทางนะครับก็จะดูว่าทางพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยจะทำคดี ให้มาตรฐานเดียวกันได้ไหมนะครับ กฎหมายจะต้องเป็นกฎหมายหรือเปล่า
รอบที่3แล้วที่เดินทางมามองว่ามันจะเสียเวลาเปล่าไหมพี่เพราะว่าที่ผ่านมาก็เหมือนไม่มีความคืบหน้าอะไร
ก็จะเสียเวลาเปล่าหรือเปล่าเหรอ เราก็ไม่รู้นะว่าท้ายที่สุดเรื่องเนี้ยตำรวจจะดำเนินคดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็ได้พยายามแล้วพยายามถึงที่สุดนะครับพยายามทำนะเอาให้ ประชาชนนะครับให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเห็นนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ว่า มาถึงนะครับแล้วก็ มายื่นกระดาษแค่แผ่นเดียวแล้วโยนให้ตำรวจทำให้ตำรวจไปสืบเอาเองไม่ใช่นะครับผมเอาพยานหลักฐานมามอบให้ด้วยนะแล้วก็มีพยานบุคคลนะครับก็ทราบข่าวว่าทาง เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีการนัดหมาย สายลับของผมนะครับมาให้การเพิ่มเติมด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ณตอนนี้ครับคือหลังจากที่ขึ้นไปปปปแล้วมาที่สน.แล้วก็ยังไม่มี feedback อะไรมาให้เป็นผลดีเลย มีแผนสำรองไหมครับว่าจะไปที่ไหนต่อหรือจะไปร้องกับใครผู้หลักผู้ใหญ่
อาทิตย์หน้าผมคงจะต้องไปปปงครับนะเมื่อวานเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะจะไปยื่นร้องที่ปปงแล้วผมก็ตกใจนะ ไปยื่นก่อนผมอาจจะต้องไม่ต้องไปยื่นแต่ว่าก็มาฟังจากการแถลงข่าวนะครับเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็ไปแค่ไปบอกปปงว่าตัวเขาไม่มีอำนาจนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย ตอนนี้ผมรวบรวมหลักฐานของรองฟางกระดาษยาวได้แล้ว กับครอบครัวจะไปยื่นในอาทิตย์หน้านะครับแต่ส่วนของพลเอกต่อศักดิ์กับทางภรรยาเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงไม่รู้ว่าจะเสร็จในคราวเดียวกันหรือเปล่าถ้าคราวเดียวกันก็จะร้องไปพร้อมกันเลยนะครับ ไม่อยากเจอผมแล้วแหละพี่เต่านะครับนะผมอาจจะพูดอะไรไม่เข้าหูพี่เขานะเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากจะเจอผมนะครับ โอเคเนาะ ไม่รู้ว่า3 หรือ 4แต่จำไม่ได้แล้ว ขึ้นไปสอบข้างบนนะครับน่าใช้เวลา
ถ้าเหมือนเดิมนะครับเขตสอบสวนตำรวจไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ